สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ YIPPY YING Channel นะคะ แล้ววันนี้เรามาดูปฏิกิริยากันเวลาเกมเมอร์เจอของโปรดของเขา เขาจะมีปฏิกิริยายังไงคะ ตอนนี้คือเป็นช่วงเวลาบ่ายๆนะ ซึ่งเป็นเวลาที่เกมเมอร์ชอบนอนค่ะทุกคนนี่ค่ะ เป้าหมายวันนี้ที่เราจะมาทำ reaction กันนะคะ นอนสบาย มีความสบาย ชอบนอนแบบว่าเอาคางเกยอ่างจากุชชี่ของเขาไงค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะนี่ค่ะ คือเกมเมอร์ชอบกินโปรตีนไข่มากๆเลยเป็นของโปรดสุดๆเลยนะ แล้วก็พอดีมันหมดไปแล้ววันนี้เราสั่งซื้อวันนี้ของมาถึงแล้วนะคะ นะคะนี่ก็คือโปรตีนไข่นะ นี่คือโปรตีนไข่ที่เราจะเทใส่ให้เกมเมอร์นะ เทกันเลยค่ะทุกคนเทเลย อุ้ยเทเยอะไปว่ะ โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูปฏิกิริยานะคะ ว่าเกมเมอร์เขาจะตื่นมาหรือเปล่า ยังไม่รู้ตัว ไม่กินแล้วค่ะเนี่ย หลับสนิทมาก หลับแบบสนิทสุดๆ แต่เหมือนจมูกเขาจะทำงานแล้วนะ ดูฟุดฟิตฟุดฟิต
Five, four, three,
เหมือนจมูกจะทำงาน
two, one.
โอเคค่ะทุกคนแล้วน้องก็เกิดการตื่นมาอย่างรวดเร็วเลยทุกคนโอ้โหยแล้วหนูมีจมูกที่ดีมากเลยนะคะเนี่ย เดี๋ยวเกมเมอร์กินอย่างอร่อยอร่อยค่ะ หลังจากโปรตีนไข่แบบว่า หมดมาสองสามวันแล้วของเพิ่งมาถึงนะ เกมเมอร์อร่อยไหม อร่อยไหม อร่อยไหม อร่อยไหมอร่อยก็ดูนะคะทุกคน คือสามารถแบบตื่นมาได้ทันทีหลังจากที่จมูกได้กลิ่นสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็มาดู reaction ของหนูในการที่เขาได้กินของโปรดของเขาแล้วเขาจะตื่นมากินไหมนะคะ สรุปแล้วคือเกมเมอร์ตื่นมาค่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ อร่อยเลยโหได้กินแล้วรีบตื่นเลยนะเกมเมอร์นะ